แล้วจ้าพี่น้องมาแถวว่าแล้วจ้าพี่น้องนี่ของกินจ้าพี่น้อง วันนี้ของกินเมืองเมืองพี่น้องกะปิโอ้ยกะปิว่ะน้ำพริกกะปิใส่แก่นมะเขือแจ้พี่น้อง น้ำพริกกะปิใส่แก่นมะเขือแจ้คุณจักก่อน นี่คือน้ำพริกกะปิพี่น้อง ใส่แก่นมะเขือแจ้คือใส่เม็ดในอ่ะ เม็ดในมะเขือแจ้พี่น้องตำน้ำพริกเมืองเมืองเจ้าน้ำพริกกะปิเมืองเมืองในวันนี้นะ มีหลายอย่างเจ้าพี่น้องแล้วก็มีอันนี้ตัวเจ้า บะแขวงคั่วน้ำมันบะทั่วคั่วน้ำมันพี่น้องเออ หลายอย่างหลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็มีคือ มะเขือชุบไข่พี่น้องมะเขือชุบไข่ โอ้มีหลายอย่างพี่น้องนะพี่ถ้วยเดียว ผักแอมสามอย่างพี่น้องผักแอมสามอย่าง <laughs> อันนี้ก็คือผักล้าทอดไข่พี่น้อง กินกันบ่อยๆคือผักล้าทอดไข่มีปลาทูเห็ดตวง <laughs> เอาละจนแม่แม่แม่ชวนพี่น้องกินข้าวก่อนแม่ โอ้ยแม่จะไม่ค่อยมีแหงว่ะแม่จะไม่ค่อยมีแหง ก็เดี๋ยวพอกันนะจ้าพอกันนะของกินนะจ้าพี่น้องนี้เนาะพี่น้องถึงก็ คือคือแห้งพี่น้องแห้งก็คือกินแบบนี้แหละแบบมันๆกินกันแบบสุดๆอะพี่น้องกินแบบลำๆจ้าพี่น้องกินแบบลำๆจะอี้กันนะจ้าจะอี้กันเนอะโจรกินข้าวกับแม่นะเจ้า